สวัสดีค่ะใหม่ดาวิกานะคะ แล้ววันนี้ค่ะใหม่จะมาสวมบทบาทนับดาวนะคะ ในรายการ Wish You Were Home ในแบบ 4 อารมณ์ค่ะ โปรโมชั่นวันนี้ปังจริงๆค่ะ ปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ซื้อ 1 แถมถึง 10 พิเศษมากๆ 10 สายแรกเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ รีบโทรมานะคะ Wish You Were Home โอ้โปรโมชั่นวันนี้แรงจริงๆนะคะ แรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ซื้อ 1 แถมถึง 10 นะคะ โอ้โห พิเศษมากค่ะสำหรับ 10 สายแรกเท่านั้นนะคะ โทรมาหมดแล้วหมดเลยนะคะ รีบโทรกันมาตอนนี้เลยนะคะ Wish You Were Home ค่ะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ปังวันนี้ไม่มีอีกแล้วเลยค่ะ ซื้อ 1 แถมถึง 10 เลยค่ะ และราคาพิเศษมากๆสำหรับ 10 สายแรกเท่านั้น โอเคค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย โทรมาแล้วนะ Wish You Were Home ค่ะ โปรโมชั่นวันนี้เนี่ยปังจริงๆนะคะ ปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ซื้อ 1 แถมถึง 10 เลยเหรอ แถมถึง 10 เลยค่ะ รีบโทรมาเลยค่ะ 10 สายแรกบอกให้โทร โทร ฉันไม่สคริปต์อะไรนะคะ หมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลยรู้ไหมเนี่ยฮะ Wish You Were Home
ทุกคนคะทุกคนชอบนับดาวเวอร์ชันไหนกันบ้างคะคอมเมนต์มาบอกดาวิกันเยอะๆนะคะ
ฝากติดตามซีรีส์คืนนับดาวด้วยนะคะ ทุกวันพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่ง ทาง GMM 25 ค่ะ